ก็สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้าๆคนรักเครื่องเสียงทุกคนนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียงกลางแจ้งครับ พอดี วันนี้ได้ 12 นิ้วนะครับ ซับ ดอกรถยนต์ 12 นิ้วมา ลูกค้าเอา มาซ่อมครับ ไว้ขาด ไว้ไหมครับ เอามาซ่อม 2 ดอก ก็ 2 ดอกนี้ก็จะ เปลี่ยนไว้กับสไปเดอร์ ครับ ส่วนหน้าดอกก็ใช้ของเดิมได้ เพราะว่ายัง สภาพ ดีๆอยู่ครับ ยังใช้ได้ ก็ จะได้ไม่ต้องหมดงบเยอะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ <coughs> ผมจะมาสาธิต จะมารื้อครับ ว่าผมทำยังไง ที่จริงเปลี่ยนไว้อย่างเดียวผมก็รื้อหมดนะครับรื้อเป็นอย่างนี้เลยครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด ข้างในนี่ครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดข้างใน ก็นี่ก็สภาพ ที่ถอดแล้วดอกหนึ่งครับ แต่ไม่ได้ถ่าย วิดีโอไว้ ก็เดี๋ยวผมจะมา ทำตัวนี้ เดี๋ยวจะมา ถ่าย มาทำการถอดการรื้อให้ดูครับ รื้อยังไงให้หน้าดอกมันยังสภาพคงเดิม นะครับ ใช้ได้ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อุปกรณ์ผมมีตัวนี้ครับเป็นไดร์ร้อน ก็ ค่อยๆเป่า หมวกก่อนนะครับ ให้กาวมัน ค่อยๆละลาย แล้วก็มีดแซะออก ก็ลองมีด แซะดูครับ ค่อยๆนะครับระวังมันจะไปบาด กับพวกหน้าดอกที่เราจะยังจะใช้อยู่ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มีดคมนะครับเพราะว่า มันจะ เดี๋ยวมันจะไปบาด มันจะไป ทำให้จุดที่เราต้องการเก็บไว้ใช้เสียหาย เพราะว่ากาว พอมันโดนความร้อนมันก็จะ อ่อนตัวแล้วก็จะละลายนะครับก็ค่อยๆ แกะ ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าเป็นงานที่แบบ เขาลูกค้าไม่ได้ที่จะเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดนะครับต้องค่อยๆทำ เรียบร้อยครับ ก็ขั้นตอนต่อไป ผมจะ ใช้ไดร์ร้อนเป่า ที่กาวที่ไว้นี่ครับ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆแซะลงครับ หรือ ใครจะ แกะตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ใช้ไดร์ร้อนเป่าค่อยๆครับแล้วก็ หา อะไรที่มันแบนๆที่มันไม่ เขาเรียกเนี่ยครับส่วนผมใช้เป็นไขควงแบนตัวนี้ ผมเจียให้มันค่อนข้างที่จะ เป็นเหมือนมีคมเลยแหละครับเพื่อที่จะแซะตรงนี้ออกได้เดี๋ยวคอยดูครับว่าผมทำไง ผมทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ แซะจนไว้มันออกจากกาวหมดครับก็แซะลง ทำไมถึงทำงี้เดี๋ยวมาดูนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ นี่นะครับ ครับหลุดแล้วครับ ทีนี้ผมจะเป่าตรงนี้ ครับหลุดแล้ว แล้วผมถอดสายสะดือ หนวดกุ้ง นี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็ ตรงนี้จะเอาไว้ ประกอบกลับคืนก็คือจะไม่เปลี่ยนหน้าดอก ผมก็ถอดให้เก็บให้อยู่ในสภาพ อันนี้ค่อนข้างที่จะฝุ่นเกาะเยอะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ตั้งแต่พังตั้งแต่ ปีใหม่ครับ แล้ว ไม่ค่อยได้เปิด เขาก็เลยไม่ซ่อมครับ เขาก็เก็บไว้ที่บ้านครับ ตอนนี้ ปีใหม่เห็น ก็คือเขาน่าจะฉลองได้ครับ ก็เลยเอาดอกมาทำ ส่วนสไปเดอร์สภาพมัน ค่อนข้างบางมากเลยครับ เทียบกับแม่เหล็ก3ก้อนแล้วมันไม่ค่อยจะเข้า balance กัน แล้วมันก็หย่อนแล้วครับ พอมันบางมันก็เลยหย่อน หย่อนด้วย มันบางเกินครับ มันสู้น้ำหนักของไว้ไม่ได้ พอใช้ไปสักพักมันก็หย่อน ถึงหน้าดอกจะพยุงไว้แต่ พอใช้ไปสักพักนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันหย่อนลงนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู วิธีแกะตรงนี้ แกะแหวนล็อกสไปเดอร์ครับ มือใหม่ที่ซ่อมส่วนมากจะแกะแล้วมันแตก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำยังไงมันถึงไม่แตกครับ ที่มันแตกเพราะว่ามันส่วนมากก็เป็นพลาสติกครับ ยกเว้นว่า ดอกที่มันค่อนข้างที่จะ แล้วแต่คนที่ประกอบให้ครับ ว่าเขาจะใช้แหวน พลาสติกหรือว่าแหวนอลูมิเนียม แหวนกดนะครับ แหวนกดสไปเดอร์ ก็มันก็ราคาต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแหวนพลาสติกกับแหวนอลูมิเนียม แหวนพลาสติกก็แกะที่นึงก็โอกาสแตกสูง ถ้าเราแกะเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าทำยังไงมันถึงจะ save แหวนตัวนี้ได้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ นี่ครับ เป่า ใช้เป่าตรงแหวนเลยครับ มันเป็นยางเป็นพลาสติกเพื่อให้มันนิ่มครับ ลองค่อยๆแกะดูครับ หาที่สำหรับไขควงแบนของผมลงได้ ค่อยๆนิดนึง เพราะว่ามันนิ่มแล้วครับ มันก็จะโอกาสที่มันจะแตกก็ยาก เพราะว่ามันอ่อนตัว ถ้ามันยังแข็งอยู่มันก็แกะออกได้ครับ ถ้าโชคดีไปก็ไม่แตกครับ ส่วนมากจะแตก ผมก็ทำแตกบ่อยอยู่ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้วิธีนี้ตอนแรกๆเนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วเอาดึงขึ้นเลย ถ้ามัน แข็งๆอยู่ครับ มันยังไม่นิ่มยังไม่ได้โดนความร้อน โอกาสแตกมันก็สูงครับ เราก็ค่อยๆงัด ออกไป นะครับ ตรงที่จะแตกง่ายก็คือตรงที่เป็นรู ของน็อต เพราะว่า ค่อนข้างจะเหลือน้อยครับ พื้นที่ ความหนาเขา เพราะโดนเจาะรูไป เรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ได้แหวนอยู่ในสภาพที่ไม่แตกไม่ร้าว ที่ผมบอกว่าสไปเดอร์บางมาก เพราะว่า เนี่ยครับ แค่โดนไดความร้อนเป่ามันก็หลุดง่ายละบางแค่ไหนมาดูครับ นี่ครับความบางเขา แล้วก็ไว้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดอกนี้ไม่กินวัตต์ แต่ว่าจะไม่ค่อยทน เพราะว่าไว้มันค่อนข้างจะสั้น ถ้าใช้ไว้เกรดดีๆก็โอเคครับ แต่นี้มัน เรียบร้อยครับ ผมต้องแกะไว้อยู่ในเนี้ยออกมาด้วย โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดกัน ก็เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดแล้วก็ เตรียมอะไหล่ที่จะประกอบคืน ก็ยังมีเปลี่ยนไว้กับสไปเดอร์แล้วก็ใช้หน้าดอกตัวเดิมครับ นี่ครับหน้าดอกเดิมของเขา ก็ยังแข็งอยู่ครับ ยังดีอยู่ ถือว่าโอเคครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับ ถ้าใครดูวิดีโอผมตั้งแต่ต้นจนจบ ผมเชื่อว่าสามารถที่จะ รื้อแล้วก็ ซ่อมดอก ลำโพงได้เลยครับ เพราะผมทำลงไว้ก็หลายหลายวิดีโอหลายคลิปครับ ก็ให้เพื่อนๆไปกด ดูกดเข้าไปชมครับ ก็ยังไงก็กดติดตามไว้สักหน่อยครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรอกครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำครับ แล้วก็ด้วย เดี๋ยวนี้ลำโพงมันถูกครับ พังแล้วก็เขาไม่ค่อยซ่อมกันนะครับ ยกเว้นว่าตัวแพงๆหน่อยเขาก็จะซ่อมใช้ ตัวนี้ก็ อีกน่าจะ เดี๋ยวผมรออะไร สักวันสองวันแหละครับ ก็น่าจะ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนประกอบครับ คลิปตอนประกอบให้ดูว่าผมประกอบยังไง ใช้กาวอะไร มีเทคนิคยังไงเพื่อที่ให้มัน ประกอบแล้วมาเหมือนดอกทำใหม่เลยครับ ก็คลิปหรือ วิดีโอหรือลำโพงเพื่อที่จะซ่อมก็จบเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรา ติดตามดูคลิปต่อไป ขอบคุณครับ